สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้มาริซ่าอยู่ที่ตลาดประชานิเวศ1ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะ ว่ามีคนเขาบอกมาริซ่ามาค่ะ ว่าคนที่นี่นะคะเขาชอบดูช่อง 8 กันค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะมาริซ่าจะไปตามหาผู้โชคดีของช่อง 8 ที่ตลาดแห่งนี้ค่ะ แต่ว่าจะเป็นคนไหนนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมตามมาริซ่ามาได้เลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมกำลังดูช่อง 8 อยู่เลยค่ะ สวัสดีค่ะมาริซ่าจากช่อง 8 ค่ะ เห็นพี่เปิดช่อง 8 อยู่
ชอบดูประจำเลยค่ะ
นี่ชอบดูประจำเลยพี่ไงขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ พูดถึงร้านของพี่ยาดีกว่าว่าขายอะไรยังไงบ้างอยู่ที่ตลาดอะไรค่ะ หลายอย่างเลย
มีถั่วงอกมีมะพร้าว
ค่ะ ที่ตลาดประชานิเวศ1นี่เองใช่ไหมคะเรียกว่าขายทุกวันเลยใช่ไหมคะตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ตี 3ถึง5 โมงอะ
ตั้งแต่ตี 3เลยใช่ไหมคะ เรียกว่ามาตั้งแต่มืดเลยถึง5 โมงเลยทีเดียวนะคะ เมื่อกี้เห็นเปิดช่อง 8 อยู่นี่ปกติชอบดูรายการอะไรคะ
ดูทุกวันพี่หนุ่มกรรชัย
อ๋อดูของพี่หนุ่มกรรชัย แสดงว่าชอบดูรายการปากโป้งหรือเปล่าคะ
ใช่
รายการปากโป้งโอเคงั้นเข้าคำถามเลยดีกว่า รายการไหนนะคะที่พาดารามามอบโชคถึงตลาดเลย ระหว่างรายการแต่วาไรตี้หรือว่าดารามาแล้วค่ะ
ดารามาแล้ว
ดารามาแล้ว มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะคะไม่เปลี่ยนใจนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะได้อย่างนั้นไปดูเฉลยเลยค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการดารามาแล้วรายการมาจริงแจกจริงนะ
เรามาอยู่นี่แล้วตลาดหทัยมิตรที่ถนนหทัยราช นี่วันนี้เราเจองานช้างซะแล้ว
โอเคเดี๋ยวจ่ายให้เลย
คำถามของจ๊ะจ๋าก็คือ ละครเรื่องแรกของจ๊ะจ๋าชื่อว่าละครเรื่องอะไร
น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์
พี่หนุ่มเสียเงินแล้วค่ะถูกต้องค่ะ
ขอขอบคุณ มิราคลาส ผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง 02-408-5005
อยากสูงรออะไร นี่เลยมิราคลาส ผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง
02-408-5005
และเมย์ก็ต้องขอติดสติกเกอร์นี้ไว้นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่า ร้านนี้ดูช่อง 8 เย้ คุณผู้ชมคะติดตามรายการทางช่อง 8 เอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่มาริซ่าไปเคาะประตูและมอบโชคให้ถึงบ้านนะคะ คราวหน้ามาริซ่าจะไปตะลุยมอบโชคที่ไหน ติดตามได้ในรายการเคาะประตูดูช่อง 8 ค่ะวันนี้มาริซ่าและผู้โชคดีลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย